หมาดคอเขาเรียกว่าหมาดคอผมนี่แหละเนาะสวัสดีสวีดัตตอนคันแรงครับผมประมาณ1 ทุ่มเศษครับผม1 ทุ่มโดยประมาณครับผมนี่ละ มาดูการทำงานของทีมงานหัวหน้าสมศักดิ์ซาวครับผมนี่แหละเนาะครับผมโอ้ยน้ำตาสีไหลครับผมนี่แหละครับผมเหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อห้ำย่อยครับผมโอ้ยจังไรเนาะโอเคครับเนาะนี่ครับผมทำงานอย่างขันขยันขันแข็งครับผมนี่แหละเนาะการประกอบเวทีครับผมนี่สุภาษีประกอบไส้บุญบังไฟไงครับผมนี่ละโอ้ยจะมามือไหนผมกันหลงมือหลงเว้นนะครับเนาะโอ้ยเนาะเขาเรียกว่าเท่าแล้วครับเนาะเท่าแต่แขวหลักแอลยังดีครับผมประมาณนี้เนาะประเภทแอลผมคือสายพันธุ์ลงสีครับผมนี่ละกับลิ้นนะครับเนาะโอ้ยจังไรนะเจ้านี่โอเคครับผมถ้าไม่จังไรก็ไม่ใช่ผมครับผมนี่ละประมาณนี้ครับผมนี่ผมขอเก็บบรรยากาศการตั้งประกอบเวทีทดลองงานครับนี่เขา test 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 one ครับเนาะประมาณนี้ครับนี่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 โอ้ยนั่นนะจะมาได้เขาบอกเขาจำแล้วเสร็จแล้วเจ้าเนาะ ขอเก๊กหล่อสักหน่อยนะครับผมเพื่อประดับบารมีผม อยากอายจังนี่ครับผมนี่ครับเนาะเป็นการเป็นงานได้ครับบัตรท่านนี้ผมจะลงไปข้างล่างครับเนาะ ผมจะโดดย่อยนะครับเนาะ นี่ครับผม นี่ครับประมาณนี้นะครับเนาะนี่ครับ โอ้ยมาจ่ายใจครับขอขึ้นทางเทิงครับผม นี่ครับจะประมาณนี้ครับผมดีละนี่ครับเนาะ บูเป็นไงครับเจ๋งบ่ นี่ครับผมนี่ครับศักดิ์ซาวผมพิกัดบ้านเป็นน้อยสุขสวัสดิ์ครับผมสนใจทักแชทครับผมโอ้ยจะอย่างเดี๋ยวผมขอไปที่นึงนะเนาะเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ที่หลังไมค์ครับผมเบอร์นี่ครับโอ้ยเนาะ เบอร์เป็นตาฟอดใช่ไหมครับนี่นานนานครับน้องเจนกับแฟนครับผมกับแฟนผมอย่างนี้ครับเนาะน้องเจนไทยรถแห่ครับผมโอ้ยนมแม็กโอ้ยอยากอายโทษทีโทษทีครับผมมันเสียมารยาทมันมักนั่นนี่นะครับเนาะ นี่ครับมันน่าจะนี่ครับประกอบด้วยนี่ครับนี่หัวหน้าครับนี่เจ้าของบริษัทครับนี่ แกเสียไซโอ้ยเหลี่ยมมงมงทุกคนนี่ละนี่ครับเนาะ ผมเป็นตากล้องครับผมนี่ก็เลยมาเป็นครับนี่ละนี่ละโอ้ยพวกเนี้ย สนใจใช้บริการได้ครับผมพิกัดบ้านเป็นน้อยสุขสวัสดิ์ครับผมนี่ละ แถวเขตอำเภอสุวรรณภูมินะครับติดต่อท่านได้ครับผมนี่ละ ตอนนี้ก็ยังว่างงานระหว่างการ <laughs> นะครับเนาะปกติบ่ว่างจักเทียนะครับเนาะช่วงนี้มันงานหลายครับผมติดงานประจำครับผมนี่ละ ท่านนะครับแวะเวียนมาเยี่ยมมาชมมาเชียร์ผมนี่ละเนาะครับเนาะสงสารเพิ่นหน่อยครับผมรักน้อยๆแต่รักนานๆโอ้ยนะครับบอกเขาจัดจะได้มาใส่เจ้าดิ โอเคครับผมสวัสดีพี่เรียหำ สวัสดีครับผม